สวัสดีครับ เพื่อนร่วมเดินทางในวัฏฏะสงสารทุกท่าน ในชั่วโมงแห่งความสงบนี้ ผมอยากเชิญชวนให้คุณวางสัมภาระทางความคิดลงสักครู่ ลองมองออกไปรอบๆตัวคุณดูสิครับ มองดูผนังห้อง มองดูท้องฟ้าผ่านหน้าต่าง หรือมองดูสิ่งของที่วางอยู่ตรงหน้า คุณเห็นอะไรไหมครับ สิ่งของเหล่านั้นมันกำลังตะโกนด่าคุณอยู่หรือเปล่า ท้องฟ้ามันกำลังกลั่นแกล้งคุณอยู่ไหม หรือเสียงรถที่วิ่งผ่านไปมา มันตั้งใจจะทำให้คุณหงุดหงิดหรือเปล่า คำตอบคือ เปล่าเลย ใช่ไหมครับ ทุกสรรพสิ่งรอบตัวเรา มันก็แค่อยู่ของมันอย่างนั้น มันทำหน้าที่ของมันไปตามธรรมชาติ แต่ทำไมในบางครั้งเรากลับรู้สึกว่าโลกใบนี้มันช่างโหดร้ายกับเราเหลือเกิน ทำไมเราถึงรู้สึกว่าทุกอย่างมันขัดหูขัดตา ขัดใจไปเสียหมด วันนี้เราจะมาคุยกันถึงรากเหง้าของความทุกข์ที่แท้จริง ความจริงที่ว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลก แต่เกิดจากใจที่เข้าไปให้ค่ากับโลกต่างหาก ลองจินตนาการดูนะครับ สมมุติว่าวันนี้ฝนตกหนักมาก สำหรับชาวนาที่กำลังรอน้ำทำนา ฝนตกคือความสุข คือปาฏิหาริย์ คือความรอด แต่สำหรับเจ้าสาวที่จัดงานแต่งงานกลางแจ้งในสวน ฝนตกหยดเดียวกันนั้นคือความหายนะ คือความโชคร้าย คุณเห็นไหมครับ ฝนคือความจริงของโลก มันเป็นกลาง มันไม่ได้เป็นคนดี และมันไม่ได้เป็นตัวร้าย แต่มันกลายเป็นสุขหรือทุกข์ ก็เพราะความต้องการของใจคน ชาวนาต้องการน้ำ ใจชาวนาจึงสุข เจ้าสาวต้องการแดด ใจเจ้าสาวจึงทุกข์ โลกทำหน้าที่แค่ตกฝนลงมา แต่ใจต่างหากที่เป็นตัวตัดสินพิพากษาว่า ฝนนั้นผิดหรือถูก ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า perception หรือการรับรู้และการตีความ เราทุกคนไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริงครับ แต่เรามองโลกผ่านแว่นตาที่เราสวมอยู่ แว่นตาคู่นี้ถูกสร้างขึ้นจากประสบการณ์ในอดีต จากความคาดหวัง จากทิฏฐิมานะ และจากอารมณ์ในขณะนั้น วันที่คุณอารมณ์ดี ต่อให้รถติดไฟแดงนานแค่ไหน คุณก็นั่งร้องเพลงในรถได้อย่างสบายใจ คุณมองว่าไฟแดงคือโอกาสได้พัก แต่ในวันที่คุณหงุดหงิดหรือรีบเร่ง ไฟแดงเดียวกันนั้น กลับกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้คุณสบถด่าทอได้ไม่หยุดหย่อน ไฟแดงยังคงเป็นไฟแดงดวงเดิม เวลาเท่าเดิม แต่ใจของคุณต่างหากครับที่เปลี่ยนไป เรามักจะเข้าใจผิด คิดว่าเราต้องเปลี่ยนโลกเราถึงจะมีความสุข ถ้าเจ้านายใจดีกว่านี้ ฉันคงมีความสุข ถ้าแฟนเข้าใจฉันมากกว่านี้ ฉันคงไม่ทุกข์ ถ้าเศรษฐกิจดีกว่านี้ ชีวิตฉันคงดี เราฝากความสุขไว้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลย เราเหมือนคนบ้าที่พยายามจะตะโกนสั่งให้พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก และเมื่อพระอาทิตย์ยังคงขึ้นทางทิศตะวันออกตามเดิม เราก็ร้องไห้ฟูมฟาย นี่แหละครับ ที่เรียกว่าทุกข์เพราะใจ พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องผัสสะหรือการกระทบ ตามองรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น กายสัมผัส ใจรับรู้อารมณ์ การกระทบเหล่านี้เป็นแค่กระบวนการทางธรรมชาติครับ เหมือนไม้ตีกลอง ดังตูม แล้วก็จบ แต่พวกเราส่วนใหญ่ไม่ยอมจบแค่ตูม เราเอาเสียงตูมนั้นมาปรุงแต่งต่อ มาขยายความต่อ ทำไมเขาพูดแบบนี้กับฉัน เขาต้องเกลียดฉันแน่ๆ เสียงแข็งแบบนี้แปลว่าดูถูกกันชัดๆ เห็นไหมครับ จากเสียงที่กระทบหูแค่เสี้ยววินาที ใจของเราลากมันเข้ามาในโรงงานผลิตละครดราม่า เขียนบท ขยายความ ใส่สีตีไข่ จนกลายเป็นมหากาพย์ความเจ็บปวดที่ยาวนานเป็นชั่วโมง เป็นวัน หรือเป็นปี ทั้งๆที่คนพูด เขาอาจจะเดินไปซื้อกาแฟกินอย่างสบายใจ ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าพูดอะไร แต่คุณยังคงนั่งกอดคำพูดนั้นไว้ แล้วเอามาแทงใจตัวเองซ้ำๆ ใครกันแน่ครับที่ทำร้ายคุณ เขาทำร้ายคุณแค่หนึ่งครั้งตอนที่พูด แต่คุณทำร้ายตัวเองซ้ำอีกพันครั้ง ด้วยการคิดวนเวียน นี่คือความโหดร้ายของจิตที่ขาดสติ จิตที่ไม่รู้เท่าทันกลไกของตัวเอง คุณอาจจะเถียงในใจว่า ก็เขาทำผิดจริง ๆ นี่นา โลกมันแย่จริง ๆ นี่นา ใช่ครับ โลกอาจจะไม่ได้สวยงามดั่งเทพนิทาน คนไม่ดีก็มีอยู่จริง เรื่องโชคร้ายก็มีอยู่จริง แต่การที่เราแบกความไม่พอใจเอาไว้ มันช่วยให้อะไรดีขึ้นไหมครับ มีคำเปรียบเปรยหนึ่งที่คลาสสิกมากครับ ความโกรธ ความเกลียด หรือความไม่พอใจโลก เปรียบเสมือนการที่คุณกำก้อนถ่านไฟแดง ๆ เอาไว้ในมือ เพื่อเตรียมจะขว้างใส่คนที่คุณเกลียด หรือขว้างใส่โลกที่ไม่ได้ดั่งใจ คุณกำมันแน่น เล็งเป้าหมาย หวังจะให้มันไปเผาผลาญสิ่งเหล่านั้น แต่ใครครับที่เป็นคนแรกที่ถูกไฟไหม้ มือของคุณเอง ใจของคุณเองที่ไหม้เกรียมจนจุนจุน ส่วนโลกใบนั้น เขาไม่ได้รับรู้ความร้อนรุ่มของคุณเลยแม้แต่น้อย การฝึกจิตไม่ใช่การฝึกให้เป็นคนโลกสวยที่มองเห็นทุ่งลาเวนเดอร์ในกองขยะ แต่คือการฝึกให้เป็นคนตาดีที่มองเห็นกองขยะเป็นกองขยะ แต่ไม่ลงไปคลุกกับมัน เรารู้ว่าโลกมีความบกพร่อง เรารู้ว่าคนนี้มีนิสัยแย่ เรารู้ว่าสถานการณ์นี้มันวิกฤต รู้แล้ววาง รู้แล้วแก้ไปตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่แก้ด้วยอารมณ์ ถ้าเราแยกแยะได้ว่า นี่คือเหตุการณ์ภายนอก และนี่คือปฏิกิริยาภายในใจฉัน เราจะเริ่มเห็นช่องว่าง ช่องว่างแห่งอิสรภาพ ลองฝึกถามตัวเองบ่อยๆนะครับ ในยามที่ความทุกข์เข้าจู่โจม ตอนนี้อะไรคือความจริง และอะไรคือความคิด ความจริงคือ แฟนเลิกกับเรา ความคิดคือ ฉันไร้ค่า ฉันจะอยู่ไม่ได้ ฉันมันไม่ดี เห็นความต่างไหมครับ ความจริงมันเจ็บแค่ระดับหนึ่ง เหมือนโดนมีดบาด แต่ความคิดมันเหมือนเราเอามีดเล่มนั้น มาคว้านแผลตัวเองให้กว้างขึ้น ลึกขึ้น และใส่ยาพิษลงไป ถ้าเราหยุดที่ความจริงได้ โอเค เลิกกัน เสียใจนะ ร้องไห้นะ จบ แผลมันจะหายตามธรรมชาติครับ เวลาจะเยียวยามัน แต่ถ้าเราไม่หยุดความคิด แผลนี้จะเน่าเฟะและกัดกินชีวิตเราไปตลอดกาล
โลกใบนี้เปรียบเสมือนกระจกเงาบานใหญ่ครับ ถ้าคุณยิ้มให้กระจก กระจกก็ยิ้มตอบ ถ้าคุณทำหน้าบึ้งตึงใส่กระจก กระจกก็ทำหน้ายักษ์ใส่คุณ ใจของคุณคือต้นกำเนิดของภาพสะท้อนนั้น ถ้าใจคุณเต็มไปด้วยความขาดแคลน คุณจะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ความอิจฉาริษยา เห็นแต่คนที่ได้ดีกว่า ถ้าใจคุณเต็มไปด้วยความหวาดระแวง คุณจะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ศัตรู เห็นแต่คนจ้องจะเอาเปรียบ แต่ถ้าใจคุณเต็มไปด้วยความเมตตา คุณจะมองเห็นแต่คนที่น่าเห็นใจ มองเห็นโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือ โลกไม่ได้เปลี่ยน แต่ใจที่เป็นโปรเจคเตอร์ฉายภาพออกมาต่างหาก ที่กำหนดหนังที่คุณดูอยู่ทุกวัน ดังนั้น วางโลกลงเถอะครับ เลิกพยายามแบกโลก เลิกพยายามจัดวางโลกให้เป็นระเบียบตามใจคุณ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ ธรรมชาติของโลกคือความวุ่นวาย ความเปลี่ยนแปลง และความไม่แน่นอน หันกลับมาจัดระเบียบใจของตัวเองดีกว่า ปัดกวาดความคาดหวังออกไปบ้าง ขัดถูความยึดมั่นถือมั่นออกไปหน่อย เปิดหน้าต่างระบายความโกรธแค้นออกไปสู่ความว่างเปล่า เมื่อใจคุณเบา คุณจะพบว่า โลกใบเดิมที่เคยดูโหดร้าย มันกลับดูนุ่มนวลขึ้น แดดที่เคยร้อนก็เป็นแค่แดด คำนินทาที่เคยเจ็บ ก็เป็นแค่ลมปากที่พัดผ่านแล้วจางหาย ปัญหาก็ยังคงเป็นปัญหา แต่มันจะไม่ใช่ความทุกข์ มันจะเป็นแค่โจทย์ให้คุณแก้ เหมือนเกมที่คุณเล่น คุณอาจจะแพ้ในเกม แต่คุณไม่ได้เจ็บปวดเจียนตาย เพราะคุณรู้ว่ามันเป็นแค่เกม ชีวิตก็เช่นกันครับ มองให้เป็นละคร มองให้เป็นเกม เล่นให้เต็มที่ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แต่ไม่ต้องเอาใจลงไปเป็นตัวละครที่ต้องเจ็บจริง ตายจริง ในหนึ่งชั่วโมงนี้ หรือหลังจากนี้ไป หากคุณรู้สึกหนักอึ้งขึ้นมาอีก ให้รีบดึงสติกลับมาเช็คที่ใจ เฮ้ย กำลังแบกอะไรไว้อีกแล้วหรือเปล่า กำลังอยากให้โลกเป็นดั่งใจอีกแล้วใช่ไหม ยิ้มให้กับความดื้อรั้นของตัวเอง แล้วค่อยๆ วางมันลง กลับมาอยู่กับลมหายใจ ลมหายใจที่เข้าและออกอย่างเรียบง่าย ลมหายใจไม่เคยเรียกร้องอะไรจากคุณ ไม่เคยคาดหวังอะไรจากคุณ มันเพียงแค่ทำหน้าที่ของมัน เพื่อให้คุณมีชีวิตอยู่ ขอให้คุณจำไว้เสมอว่า สถานที่ไม่ได้ทำให้คนเป็นทุกข์ ใจที่ร้อนรนต่างหากที่ทำให้ทุกข์ คนรอบข้างไม่ได้ทำให้คนเป็นทุกข์ ใจที่คาดหวังต่างหากที่ทำให้ทุกข์ ดูแลใจดวงนี้ให้ดี เปรียบเสมือนดูแลลูกแก้วอันมีค่า เช็ดถูให้ใสสะอาด แล้วคุณจะมองเห็นโลกใบนี้ในมุมที่สวยงามอย่างที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน โลกสงบเมื่อใจสงบ โลกวุ่นวายเมื่อใจวุ่นวาย กุญแจความสุขอยู่ในมือคุณแล้วครับ ไม่ได้อยู่ที่ใครอื่นเลย ขอให้ค่ำคืนนี้และทุกๆวันของคุณ เป็นวันที่ใจเบาสบาย เป็นอิสระจากพันธนาการของความคิดปรุงแต่ง พักผ่อนเถอะครับ พักใจไว้ที่ฐานแห่งความรู้เนื้อรู้ตัว แล้วคุณจะพบว่า สวรรค์ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ที่ใจที่ปล่อยวางนี่เอง สวัสดีครับ